ว่าทำไมถึงมาร่วมมือกันได้ระหว่างไอชีกับทางแม็กซิมอนค่ะ
ให้ทางผู้จัดก่อนเลยครับ
ก็ ยินดีมากนะคะที่แบบได้ร่วมงานกับ ไอซี อี แล้วก็เป็นซีรีส์ที่แบบ ทุกคนแฟนคลับน่ารอชมขอบคุณมากค่ะ
ทางไอซีเช่นกันครับ
ครับก็ตรวนธรณีจะเป็นซีรีส์ซีอาจจะเป็น นิยายที่มีผู้ติดตามเยอะ แล้ว ไอซี อี เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ อันดับหนึ่งของเมืองไทยแล้วตอนนี้เราก็คิดว่า <laughs> เราคิดว่าเราเลือกพันธมิตรที่ดีที่สุดให้กับ ซีรีส์ของเราอะครับ
ค่ะคุณบ๊อบบี้คะ
เช่นกันครับก็จริงๆต้องบอกว่า Chain of Heart เป็นซีรีส์ที่ได้รับ ความสนใจจากแฟนๆ ไม่ใช่เฉพาะแฟนๆ ชาวไทยนะครับแต่เป็นแฟนๆ ต่างชาติด้วย เพราะฉะนั้นจริงๆนี้เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องครับที่ทาง ไอซี อี คาดหวังครับว่าจะสามารถนำประสบการณ์ที่ดีที่สุดผ่านแพลตฟอร์ม ไอซี อี และก็เว็บไซต์ ไอซี ดอท คอม นะครับให้กับผู้ชมทั่วโลกได้รับชมนะครับผมและก็พิเศษที่สุดสำหรับเวอร์ชัน uncut นะครับที่จะดูได้ที่เดียวทาง ไอซี อี ด้วยครับผม
นี่เลยค่ะต้องถามเลยค่ะเป็นแบบว่าเจ้าพ่อแห่ง uncut ของซีรีส์เลย
ขอบคุณมาก
แสดงว่าต้องมีความปังอะไรยังไงบ้าง
พิเศษแน่นอนต้องบอกว่าทุกเรื่องครับหลังจากนี้ครับเราจะไม่ได้มีเฉพาะที่เป็น เอ็น ซี หรือเป็นซีนแบบ love scene เท่านั้นใน uncut version นะครับจะมีซีนพิเศษพิเศษที่ดูได้เฉพาะ ไอซี อี ที่เดียวด้วยเช่นกัน ปีนี้เราปักหมุดครับที่จะเป็น King of Uncut แล้วก็ตรวนธรณีนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องครับในการตอบโจทย์เรื่องนี้แน่นอนรับรองว่าถูกใจแฟนๆมากที่สุดแน่นอนครับผม
แล้วเรื่องนี้คะน้องๆเป็นยังไงบ้างวันนี้เราจะได้เจอกับแฟนๆ
ดีใจมากๆครับ เพราะว่าเหมือนเรา ทำงานร่วมกันมาก็ระยะเวลา พอสมควรครับก็ เราเจออะไรกันมาหนักมาก ทั้งอย่างเรื่องนี้ครับขึ้นชื่อว่าเป็นช่องบู๊แอคชั่นอยู่แล้วครับ ก็เลยแบบภูมิใจครับวันนี้สักทีนึงเราเราได้ดู อี พี หนึ่งพร้อมกันด้วยกับแฟนคลับด้วยรู้สึก เป็นเกียรติมากๆครับ
ใช่ครับก็จริงๆก็คือตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็คือขนาดเรานักแสดงครับเราเห็นฟุตตอนที่เราถ่ายไปแล้วหลังมอนิเตอร์เงี้ย เราเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยเราประทับใจกับซีนนี้แล้วพอวันนี้อะครับณวินาทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะได้ดู อี พี หนึ่งกันแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า ทุกคนนะครับตื่นเต้นมากครับใช่ครับ
เสริมไหมคะ
ครับผมก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับแต่ว่าแอบประหม่านิดนึงเพราะว่าซีรีส์วายเรื่องนี้เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกที่ผมได้รับบทเป็นพระเอกด้วย ก็อาจจะทำให้ต้องทำการบ้านเยอะด้วยแต่ไม่ต้องห่วงเรื่องผลงานครับเพราะว่าพวกเราผมแล้วก็ทางทีมงานหลังบ้านเต็มที่มาก
ส่วนของผมก็ ตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะว่านี่เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เล่นด้วยครับแล้วก็ความกดดันเนี่ยมันสูงอยู่แล้วเพราะเราไม่มีประสบการณ์ เราต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นมาร์ค พี่ไฮพี่บูมแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยครับที่คอยสนับสนุนเราแล้วก็ support แล้วก็สำคัญสุดเนี่ยต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนพวกเรานะครับ
ครับผมยังไงก็อยากจะฝากทุกคนนะครับดูไม่ว่าจะเป็น อี พี หนึ่งที่วันนี้ที่ดูพร้อมกันแล้วก็ อี พี ต่อๆไปครับรับรองว่าสนุกแล้วเข้มข้นแน่นอนเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยเข้าถึงบทบาทกันมากครับ
แล้วคือซีรีส์อันนี้ก็คือเน้นในเรื่องของ บู๊ใช่ไหมคะทางจะมีความแบบว่า uncut อะไรที่ไอฉีอี้เพราะว่าอันนี้น่าจะแบบมันไม่ใช่ เอ็น ซี แล้วอ่า
อยากเสริมยังไงกับไหมครับผู้จัด
คือมันจะเป็นแบบแนวบูแอคชั่นนะคะ มันก็จะมีต่างจากซีรีส์วายเรื่องอื่นแน่นอนค่ะ
ซีนต้องบอกว่าเอ่อทางผู้จัดครับได้ได้คุยกันตั้งแต่ต้นทาง Maximum Solution นะครับก็ให้เกียรติแหละในการที่เป็นเป็นเอ่อแพลตฟอร์มในการนำเสนอเอ่อ Uncut Version นะครับซึ่ง Uncut Version เนี่ยเมื่อกี้บอกว่าไม่ใช่เฉพาะเลิฟซีนเท่านั้นแต่ซีนบู๊เด่นๆเด่นๆเนี่ยก็จะดูได้ยาวขึ้นแล้วก็เต็มอิ่มมากขึ้นครับผมคุณภาพภาพและเสียงเต็มที่ด้วยนะครับอยากให้สมัครเป็น วี ไอ พี ของ iQIYI กันครับผม
เขาบอกว่าแบบว่าภาพชัดแบบว่าชัดสุดๆเลยที่ไอฉีอี
ผมชอบคำหนึ่งเอ่อแฟนๆให้เกียรติบอกเรียกว่าชัดตาแตกครับ <laughs> จริงๆเป็นเอ่อ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ นะครับดูแบบเอ่อเสียง Dolby Atmos ด้วย เพราะฉะนั้นจริงๆก็ชัดตาแตกแล้วก็เต็มอิ่มเต็มประสบการณ์ทั้งภาพและเสียงนะครับผมสมัครเป็น วี ไอ พี กันนะครับ
อย่างนี้เรียกว่าบู๊ทะลุจอเลยไหมคะ
ทะลุจอแน่นอนทะลุจอแน่นอนชัดที่สุดจริงๆครับผม
อ่าเราจะได้ชมกันเอ่ออย่างวันนี้ชมพร้อมแฟนๆเนาะที่ที่โรงหนังแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ชมกันที่ไหนอะไรยังไงเวลาเท่าไหร่คะให้ช่วยบอกหน่อยค่ะ
ก็เดี๋ยวจะได้ชมพร้อมกันนะครับ ตอนที่สี่ทุ่มสี่สิบที่ช่อง สาม กด สามสิบสาม นะครับ แล้วสามารถรับชมย้อนหลังแบบ uncut ตอนห้าทุ่มสิบทาง iQIYI ได้เลยครับ
โอเคค่ะค่ะ อินเสิร์ตเลยค่ะ